คลิปนี้สิมาเว้าพื้นผัว โดนนะพี่น้อง ข้อยบ่ได้เว้าพื้นผัวสู่ไผฟังนะพี่น้อง แต่ว่า เอ้ย คนเฮานะมันอยู่นำกัน ลิ้นกับฟันมันก็ต้องผิดกันเป็นเรื่องธรรมดา ยามเพิ่นดุเพิ่นหมั่นพี่น้อง ซักเครื่องซักของ ถูเฮือนถูซาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เบิด เมียนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ เห็นเมียนอนเล่นโทรศัพท์นี่ โอ้ย เพิ่นหอบเครื่องหอบของไปซักก่อนพี่น้อง จับเครื่องดูดฝุ่นมาดูดฝุ่น เวลามานั่นมานี่เนาะ ชวนไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอซอกเอเชียเนี่ย บ่เคยขัดใจจักเทื่อพี่น้อง ไป พาเจ้าไปเนาะ บางเทื่อบอกว่า ข้อยพาเจ้าไป เจ้าจ่ายเองเด้อ ว่าซั่นเด้พี่น้อง พาข้อยไปก็ต้องจ่ายเต้าว่า ข้อยบอกเพิ่นเนาะ โอ้ย เพิ่นว่า จ่ายจั่งใด เพิ่นว่า เป็นนำเจ้านั่นแหละ บัตรข้อยจึงถูกแฮ็กแหมพี่น้อง <laughs> บัตรของเพิ่นเนาะถูกแฮ็กพี่น้อง เพราะว่าข้อยเปิดบัญชี Etsy ขายของใน Etsy แล้วข้อยเอาบัตรเพิ่นเนาะ เอาชื่อนามสกุลเพิ่น แล้วก็เอาชื่อเพิ่นตั้งใส่ แล้วข้อยเป็นคนเฮ็ดเกี่ยวกับตัวนี้ บังเอิญว่าเจอพวกสแกมหมอก สแกมเมอร์ สแกมห่า สแกมดากนี่พี่น้องเอ้ย มันละว่ามาตั๋วมาหลอกเนาะ มันละมาแฮ็กเอาเข้าบัญชี Etsy ของข้อย <laughs> แล้วมันก็เอาข้อมูลของอันสามีข้อยไปเนาะ ข้อมูลบัตรหยังหั้นนะ ก็พอดีว่าแอปธนาคารแจ้งมาก่อนเนาะ ลาวก็เลยไปแคนเซิลก่อน แล้วก็โทรให้ธนาคารเขาเจ้าบล็อกไว้ เป็นบอกว่าอันมาจากอิหยังก็พี่น้อง สต็อกโฮล์ม สวีเดน ว่าซั่นเด้ ใช้บัตรอยู่สต็อกโฮล์ม อยู่สวีเดน ผัวเขาว่าบ่นะ บ่เคยใช้ เพราะซั่นก็เลยให้ธนาคารเขาเจ้าแคนเซิลให้ สุดท้ายก็เลยมาซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียครั้งนี้ได้จ่ายเองพี่น้อง แต่ถามว่าไปไสมาไสก็มีแต่เขาจ่ายบ่ บ่ดอกพี่น้อง บางครั้งข้อยก็เสนอโตจ่ายเอง เพราะว่าอีหยังเนาะ ผัวเมียอยู่นำกันเนาะ ก็ต้องแชร์กันไป ช่วยกันไป แสดงความเป็นกุลสตรีที่ดีเนาะ แชร์จ่ายเองจ้ะพี่น้อง <laughs> บางครั้งเราไปกินอาหาร เอาของอาหารข้อยก็จ่ายพี่น้อง แต่ว่าก็ส่วนหลายก็มีแต่ลาวแหละจ่าย ข้อยก็จ่ายอยู่ประมาณ 20% ลาวก็จ่ายอยู่ประมาณ 80% นั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าหยัง เฮาอยู่นำเขาเนาะ เอ้ย ผู้ชายเขาต้องเป็นคนซัพพอร์ตว่าซั่นติ เออ นั่นแหละพี่น้อง แต่โชคบ่ดีอย่างหนึ่งก็คือผัวบ่ให้เงินเดือนใช้ แต่ว่าถามว่าลาวบ่ให้จังดีบ่ ก็บ่ถึงขนาดนั้นพี่น้อง เพราะว่าทุกๆครั้งนะ บางเทื่อลาวยืมข้อยไป 200 ซี้ ข้อยก็ว่าเอามาโลด 500 ขี้ดอกพี่น้อง ขี้ดอก ขี้ดอก ขี้ดอกแม่นอีหยัง ขี้ดอกก็ดอกเบี้ยนั่นล่ะ โทษฐานบ่ให้เงินเดือนเมียใช้ ผัวเขาว่ามีกำไรตลอดแล้วเจ้านี่บ่มีหยังลุบทุน ฟังมาฮอดตอนนี้ก็มีแต่ความดี บ่เห็นมีความชั่ว บ่ค่อยมีข้อเสียว่าซั่น โอ้ย พี่น้อง คนเฮาอยู่นำกันมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละเนาะ ก่อนที่ว่าท้าวสิมาลมกับข้อย พ่อเพิ่นว่า บุ้ย ลูกชายเพิ่นตื่นสวย ไปเฮ็ดเวียกเบิดมื้อก็ยังบ่ปากนำพ่อนำแม่ว่าซั่น บ่ได้จักซอยเวียกเฮือนเวียกซาน แต่ว่าลาวเฮ็ดเวียกฟาร์มพี่น้อง ณ ปัจจุบันนี้ถามว่ายังขี้คร้านอยู่บ่ โอ้ย บางมื้อลาวก็ขี้คร้าน บางมื้อลาวก็ดุ ก็บ่ต่างหยังจากข้อยดอก ข้อยก็ขี้คร้านคือกันนั่นล่ะ คนเฮามันจะมาสมพวงกันได้ มันจะเป็นเนื้อคู่กันได้ มันก็ต้องเคมีตรงกันเนาะ บางมื้อพี่น้อง 11 โมงก็ยังบ่ยอมตื่น ท้าวก็ได้เนาะ ไปปลุกสองสามเทื่อยังบ่ยอมตื่น บางครั้งก็เนาะ โอ้ย พี่น้อง ผิดกันจนถีบกันลงเตียงก็มี แต่ว่าจะพ่อสามีแล่นมาเบิ่งเนาะ บางครั้งนะผิดกันยังเขาไล่ออกไปนอนนอก นี่ห้องข้อย ข้อยบอกเพิ่นห้องเจ้า ไล่กันหนีก็มีพี่น้อง แต่สุดท้ายก็ต้องไปง้อเขาว่าของเก่าพี่น้อง ทุกๆครั้งที่ข้อยเครียดพี่น้อง ทุกๆครั้งที่ข้อยเครียดให้ลาว ลาวจะต้องเป็นคนง้อข้อยตลอด บ่ว่าลาวสิผิดสิถืกก็อย่านะ หน้าที่จะเป็นฝ่ายง้อคือง้ออย่างเดียว ปิดท้ายด้วยข้าวเหนียวแซ่บๆ พี่น้องสิซื้อไปกินกับป่นกะปู